เวลาได้รับก็นิรยานพระโสดาบันมาเลย นะเจอสภาพเลวร้ายเข้ามานะ เราก็ สำนึกผิดยอมรับผิด ขอรับโทษเต็มใจรับโทษยินดีรับโทษ ขออโหสิกรรม ตั้งจิตหยุดสิ่งที่ไม่ดีตั้งจิตทำสิ่งที่ดีเลย ตั้งจิตลดกิเลสให้มากๆช่วยเหลือผู้อื่นให้มากๆเลย ก็จะตรงกับ อะไรเอ่ยญาณพระโสดาบัน อยู่ในข้อที่เท่าไหร่เนาะของบททบทวนธรรม โอ้โหจะมี165บทนี่ใครจะเก่งรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะขนาดอาจารย์ยังไม่เก่งเลยนะเดี๋ยวนี้นะแต่ก่อนนี่มี20กว่าข้อนี่รู้หมดอยู่แถวๆนี้ชุบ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 นะเดี๋ยวนี้165ข้อนี่ <laughs> ต้องค้นเหมือนกันเนื้อหานี่รู้แต่ว่าจะจุดนี่จะหายากเหมือนกัน นะแต่ไม่เป็นไรได้แล้ว22 22เดี๋ยวลองอ่านไปพร้อมกัน นะ <coughs> เริ่ม ถ้าใครมีปัญหา หรือความเจ็บป่วยในชีวิต ให้ทำความดีสี่อย่างนี้ ด้วยความยินดี จริงใจ จะช่วยให้ปัญหา หรือความเจ็บป่วย ลดลงได้เร็ว 1. สำนึกผิด หรือยอมรับผิด 2. ขอรับโทษ เต็มใจรับโทษ หรือขออโหสิกรรม 3. ตั้งจิตหยุดสิ่งที่ไม่ดีอันนั้น 4. ตั้งจิตทำความดีให้มากมาก คือลดกิเลสให้มากมาก เกื้อกูลพ้องชนและหมู่สัตว์ให้มากมากนี่ชุดที่หนึ่งนะโอ้โหทำได้นี่ ทุกใจ ความโง่ทุกข์กายเรื่องร้ายลดลงเลยนะกลายเป็นสุขใจปัญญากำลังใจนะร่างกายเหตุการณ์ดีๆโอ้โหดีขึ้นไปหมดเลย จะดีขึ้นทุกมิติเลย นะอ้าวต่อ ความดีจะติดตามเรา เหมือนเงาติดตามตัวนะเอาใหม่ความดีจะติดตามเรา เหมือนเงาตามตัว ความชั่ว จะติดตามเรา เหมือนล้อเกวียนตามรอยเท้าโคชั้นนั้น การกระทำทางกาย วาจาใจ ที่ดีงาม คือกำแพงความดีที่คุ้มครองชีวิตเรา ทั้งในชาตินี้ ชาติหน้าและชาติอื่นๆสืบไป เมื่อเกิดทุกข์ใจ ทุกข์กายเรื่องร้ายเข้ามาในชีวิต เขามาเพื่อให้เราได้ชดใช้ ให้เราไม่ประมาท ให้เราเพิ่มอริยศีล ให้เราได้สำนึก ให้เราได้หมดวิบาก การพิจารณาเพื่อปราบมาร คือความกลัว เวลาเจ็บป่วย หรือพบเรื่องร้าย จะทำให้ดับทุกข์ใจ ทุกข์กาย และเรื่องร้าย ได้ดีที่สุดคือทำใจว่า โชคดีอีกแล้ว ร้ายหมดอีกแล้ว รับเต็มเต็ม หมดเต็มเต็ม เจ็บก็ให้มันเจ็บ ปวดก็ให้มันปวด ทรมานก็ให้มันทรมาน ตายก็ให้มันตายเป็นไงเป็นกัน รับเท่าไร หมดเท่านั้น เราแสบสุดๆมันก็ต้องรับสุดๆมันจะได้หมดไปสุดๆเราจะได้เป็นสุขสุดๆเพราะสุดท้าย ทุกอย่างก็ดับไป ไม่มีอะไรเป็นของใคร จะทุกข์ใจไปทำไม ไม่มีอะไรต้องทุกข์ใจ เบิกบานแจ่มใส ดีกว่านะ ตกลงเนี่ย ที่ว่ามานี่จะมีความชิงชังรังเกียจไหมเนี่ย ไม่มีเลยนะไม่มีความอาฆาตพยาบาทชิงชังรังเกียจเลย ต่อเทคนิคทำใจ ให้หายโรคเร็วคือ <coughs> อย่าโกรธ อย่ากลัวเป็น อย่ากลัวตาย อย่ากลัวโรคอย่าเร่งผล อย่ากังวล อย่าโกรธคือ เราหรือใคร ได้รับอะไร ผู้นั้นทำมาส่งเสริมมาเพ่งโทษถือสาดูถูกชิงชัง หรือไม่ให้อภัยสิ่งนั้นมา เราหรือใคร ทำอะไร ผู้นั้นต้องไปรับผล จากการกระทำนั้น ทุกคนล้วนอยากสุขอยากสมบูรณ์ไม่มีใครอยากทุกข์อยากพร่อง ที่ยังทุกข์ยังพร่องเพราะไม่รู้หรือรู้แต่ยังทำไม่ได้ ไม่รู้เพราะมีวิบากร้ายกันอยู่ หรือรู้แต่ยังทำไม่ได้ หรือเพียรเต็มที่แล้วแต่ยังมีวิบากร้ายกันอยู่ เราทำดีสุดแล้ว พอใจทุกเรื่องให้ได้ แล้วเพียรทำดีต่อไป ด้วยใจไร้ทุกข์ อย่ากลัวเป็น อย่ากลัวตายคือ ตายก็ไปเกิดใหม่จะทำดีต่อ อยู่ก็ทำหน้าที่ต่อไปจะทำดีต่อ อย่ากลัวโรคคือ โรคไม่หายตอนเป็น ก็หายตอนตาย เราสู้กับโรค เรามีแต่ชนะกับเสมอเท่านั้น โรคหาย เราก็ชนะ ถ้าโรคไม่หาย เราตาย โรคก็ตาย ก็เสมอกัน สูตรแก้โรคคือ ใจไร้ทุกข์ ใจดีงาม รู้เพียรรู้พักสมดุลร้อนเย็น หรือใช้ในสิ่งที่รู้สึกสบาย อย่าเร่งผลคือ หายเร็วก็ได้ หายช้าก็ได้ หายตอนเป็นก็ได้ หายตอนตายก็ได้ หายตอนไหนช่างหัวมัน อย่ากังวลคือ ทำดีที่ทำได้ ไม่วิวาท อย่างรู้เพียรรู้พัก ให้ดีที่สุด ล้างความยึดมั่นถือมั่น ให้ถึงที่สุด สุขสบายใจ ไร้กังวลที่สุด ดีที่ทำได้ ไม่วิวาทคือ เส้นทางทำดีนั้น ไม่ปิดกั้นเกิน ไม่ฝืดฝืนเกิน ไม่ลำบากเกิน ไม่ทรมานเกิน ไม่เสียหายเกิน ไม่แตกร้าวเกิน ไม่เสี่ยงเกิน เอาละนะน่าจะเอาแถมอันนี้ก็ได้เอาเริ่ม ความกลัวกังวล ระแวงหวั่นไหว ทำให้เป็นโรคได้ทุกโรค ทำให้เป็นได้ทุกโรคแม่อ่านผิดเอามาอีกทีความกลัวกังวล ระแวงหวั่นไหว ทำให้เป็นได้ทุกโรค ใจไร้ทุกข์ใจดีงามเป็นสิ่งที่มีฤทธิ์มากที่สุด ที่ทำให้หายหรือทุเลาจากโรค เป็นยารักษาโรคที่มีฤทธิ์เร็วและแรงที่สุดในโลก อ้าวแถมอันนี้สุดท้าย นะวิธีการ5ข้อ ในการแก้ปัญหาทุกปัญหา ในโลกคือ 1. คบและเคารพมิตรดี 2. มีอริยศีล 3. ทำสมดุลร้อนเย็น 4. พึ่งตน 5. แบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์นะโอ้นานๆได้ทบทวนธรรมทีหนึ่งเนาะ พร้อมๆกันเนี่ยโอ้ดีเหมือนกันเนาะ อธิบายพระไตรปิฎกแล้วก็ทบทวนธรรมไปพร้อมๆกัน นี่แหละย่อมเป็นผู้ยินดีนะ ความไม่พยาบาทนะไม่ชิงชังรังเกียจไม่อาฆาตพยาบาทไม่ชิงชังรังเกียจในคนในสัตว์ ในสิ่งของในเหตุการณ์ต่างๆนะ ในวิธีการในเหตุการณ์ต่างๆเอาประโยชน์ได้หมดเลยแม้มันจะเลวร้ายด้านดีเราก็ไม่ชิงชังรังเกียจอาศัยก็ได้ด้านเลวร้ายเราก็เอาประโยชน์ได้ คนมีปัญญาแม้ตกทุกข์ก็ยังหาสุขพบ นะในพระไตรปิฎกเล่มที่27ข้อที่ 144นี่แหละใช้วิธีการนี้ เนี่ย นะ ล้างความชิงชังรังเกียจออกไปละความชอบในสิ่งต่างๆให้ได้ไม่ต้องติดต้องยึดก็ได้ พอละได้แล้วนี่อาศัยได้ทุกอย่างเลยชั่วไม่ทำทำแต่ดีที่ทำได้แล้วอาศัยได้ทุกอย่าง นะ สภาพดีๆก็อาศัยได้สภาพร้ายๆก็ อาศัยได้ เราไม่ได้อยากได้แต่มันต้องเข้ามาเข้ามาก็เอาประโยชน์ได้มีความสุขได้